สบายดีสบายดีพี่น้อง หลังจากที่ไปหาหน่อไม้มาแล้วทุกคน นี่ผลงานท่านน่ะ ได้เติบเลยพี่น้อง ยอดข้าวไปอยู่เทิง ยอดเยี่ยนอยู่ลุม เอาสิ เอาไว้ หน่อมันใหญ่ก็มีอยู่เด้อนี่ อยู่เทิงเขาอันนี้เขาอยู่ลุม ห้ามที่เขาจะเอาอัน แม่เขาจะเอาคายนะมีแต่หยอดซ้ำนี่แหละในโกกันกองสดิมแวซื้อผ้าหมกอื้อกับพริกโล มีแต่หนอใหญ่ๆของเขาเจ้านะเขาจะไปหาอยู่โคกที่มันไกลกว่านะ อันนี้สดิมหาแถวนั้นน่ะบ่าว ใช่ของด้วยครับ เนื้อมันแบบนี้พี่น้องหนอมันเหี่ยวเขากับสิแกง หนอมันอันกับหนอที่มันน้อย เปลือกมันก็เสียไว้ให้งัว ในเรื่องปอกซอย
มาเด้อพี่น้องแกง
อยู่ไว้สิ
แกงไร ไปหากับเมื่อแล้วยังมาสิแกงนอไรอีกเนาะ นอแลน
ถ้าดีมากินแหนงมัน ก็เลยหาเอาแหนง แกงแบบแหนงเลยแบบไม่ต้องอันนั้น นั่นแหละแบบไม่ต้อง นี่
แม่นมีแต่ส่ำนั้นว่ะ
โอ้ยขนาดใดนะ
อืม
อืดเสีย
พี่น้อง
ไม่ก็กันกองหมดเลย จะหาเอา
หามีแต่แบบนี้รุ่นนะโกงกล่อง
จะไปหาอยู่โคกโคกที่มันไกลกว่านี้นะ แต่ว่าซึ่งจะหาแบบ
มีแต่รุ่นนี้แล้วก็จะเอามาขาย ห้าไปได้หลายเติบอยู่รุ่นขาว
แม่เขาจะหาขายเขาจะต้องอันหยอดใหญ่ๆเลย อันนี้เขาหากินได้ซื้อพี่น้องเลย ใหญ่น้อยเขาก็เอาเบิร์ด
อืม
เอาอีแม่ดูอันใดลูกเคยเดี๋ยวเป็นจังได
อืม
ลูกเคยไทยเป็นจังได
จักหน่อยมาปานเด้อ
แต่ลูกเคยก็
แม่จะเอาลูกไผ่ไทยมา
ใจแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ดีใจ
มือกล่อง
ปีนเป็นมือก่อน ก็ไม่ดีใจก็ดีใจเดี๋ยวเศร้าเป็นมือก่อนนะคะ
อืม
เงินเดือนกับว่าเอาไว้หน่อยฉันเนาะต้องเศร้าเป็นมือก่อน
เอา
เอาเศร้าเป็นมือก่อนให้ได้
ได้ลูกไผ่ไทยอยู่อ่ะ
โอ้ยให้อยากได้แหละ
ไว้ถือว่าเอาเอานะ
มีผู้สีอันขี่ใส่กระต่ายผ้าอยู่ว่าบ่ไป
ไว้ละสิว่าเอา
เบิ่งเบิ่งแม่มึงหนาว่ามีคนมาเอาอยู่ ถ้าเราเห็นตัวดีก็มีคนมักอยู่
เป็นตัวบดีกับพวกสีมากเนาะพี่น้อง
มันขึ้นอยู่กับเฮาคือกัน
เอามาคนเชื่อบ่ะ
เออ
กูมือนี้ก็จะเอามาคนซัวนะ
FC ถามดีว่าอันมีเรื่องเป็นไดมาอยู่บนลูกเคยไทย
เอ๊ะกับมาของ
เพราะว่าแม่มีเรื่องของคนไทย
บ่มักสิเอาเนาะพี่น้อง
แม่ไม่หยานะ
ก็มักแล้วนะ
ไม่หยานะคน
ใหญ่ท่านั่นคนไทยได้พี่น้องกดอันนี่หมูอยู่อันหมูก็เห็นแล้วแหละ
รีโมท
เนี่ย
คือรีโมทว่าปั่นเปิด
เพราะว่าแม่ยายท่าบ่ได้ไปขึ้นซื้ออันมีเลี้ยงกันเลยบ่ได้มา บ่มีผู้ใดเพราะคนลุงนิดก็บ่ได้ เพิ่นบ่ไปอัน
สมัยนั้นมันหยาพี่น้อง
มันยากพี่น้อง
มันไก่บะแล้วยังไก่
บ้านยายท่าตีตวงที่
ตะกี้น่ะอยู่น้องค่าย
เพื่อสีนี่พี่น้อง
บัดนี้เขาจะเนี่ยว่าเป็นบึงการไม่เรื่องเคยไปเทอหนึ่งไปยืนหายในห้องเรียน
อยู่ไหนพี่นี่
คิดว่าแม่ละ
กินหอยแม่ มีเลี้ยงอันติดแม่เนาะมีแต่มีเลี้ยงอยู่นั่น
มันเด้อเด้อเด้อ ยอดน้อยๆอีหยังน่ะเฮาก็สิแกงหมดยอด แกงเบิดยอดแบบนั้นทุกคน
เอามาติ ติ
ยอดใหญ่แบบนี้เฮาก็สิสับเอาจ้ะ นี่ พี่น้องเฮาก็สิเอาไป นี่เนาะหน่อมันใหญ่ๆแบบนี้เฮาก็สิ เฮาผ่าครึ่งแล้วก็บางหน่อน้อยๆเฮาก็แกงหมดเลย หมากพริกก็จะปลูกเองหมากพริกอันนี้ พริกลอ เฮาสิเลือกเอามาใส่ ใส่พริกลอแซ่บๆกันเป็นตาเผ็ดอีหลีว่าหมากอันนี้ นะกระเทียมหลาย
บ่ใส่เผ็ดแต่ว่าใส่ล้อไว้ซื่อ
ไปอยากกัดก็กัดอ่ะทุกคน ไปอยากกัด ก็กัดเอาเด้อ เลือกไว้ใช้ตำกับเบื่อนำพี่น้อง นี่นะผักกะแยงมาเบิ่ง ปุ๊บ ผักกะแยง นี่น่าบ่าว
เด็ดหางมันไว้ เด็ดเสียงหญ้าเนี่ยไว้พอตัวไปเด็ดใส่อันนั้น
ไว้ค่อยปลูก
ปลูกอยู่ในบ่อนใกล้เที่ยง
มันสิเป็นหมาก หยุดไว้ให้พ่อใหญ่ดอนปลูกทุกคน พี่น้อง แกงใส่ยอดบักอึ พางบักอึ อันนี้เหลืองๆ เอิ้นว่าพางมันนะมัน พางบักอึนะ ตอนนั้นก็เอิ้นว่ายอดมัน สะดีมากินนะ มือก็สิสีดำๆ แหน่ มือหาหน่อไม้ แหน่เบิ่งอะ มันใกล้
เออ มันแก่แล้ว บ่ได้ปิดอ่อนแล้ว พอจะปิดก็แก่
ในสวนน่ะ
มีสองหมากนะ
มื้อแลงสิผัดใส่ไข่กิน
คำฮับเฮาอันนี้อ่อนหลายมันก็บ่เป็นตากิน มันแก่
ใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ใส่พอเป็นอันนี้ เพราะว่ามียอดมันแหละ พี่น้องนี่ เฮาก็ปางอึใส่ ใส่บ่หลายพี่น้อง อึนะ มามา ใส่พอประมาณ เพราะว่าเฮามียอดมันแหละ นะ นี่พี่น้องเตรียมไว้หมดแล้วเด้อเครื่องเคียงเฮา เฮาสิเอา มะอื้อลงไปก่อนเด้อกระพังอื้อ สิแกงเด้อ เอามะอื้อลงไป ตำมักพริกตำมักพริก แล้วก็สิเอาอันนี้ทุกคน พางมันนำ ลวกสักก่อน เขาเบื่อนะเขาต้องใส่หน่อยเด้อ มือกล่องก็เลอะเลือนพี่น้องเอ้ย สมองบอก ทายทางหนึ่งกับไปทางหนึ่งพี่น้องเอ้ยปังปัง คอยว่า
สมองหมด
สมองเบลอเมื่อเธอผมเขาเธอเขาแหละพี่น้อง อาการแบบ อันนี้แหละพี่น้อง เบื่อ อุ้ย
ปวดปวดเสียงจะมวนแท้
แกงหน่อไม้ใส่หมักอื้อก็พังอื้อทุกคน
แม่มาแก่ๆเลยเด้อ
มีเรื่องก็แล้วไปเอาหมักกะทินให้เยอะ โอ้ยถากินเด้
โอ้มีเฮ้ยมีแต่หมากกระเทิน
จักหน่อย กำลัง
เออเออ
เนี่ยแกงเป็นหยอดเลยพี่น้องถาหยอดหน่อยซะดิม อันนี้นะ
เลยแสบได้แกงไปเลย
เอ้ย โทษอันที่เขาเจ้าหาขายเขาเจ้าแห้งใดหยอดใหญ่อันนี้เขาหากินเอาเบิดโอ้พี่น้องข้างหมอ
สวัสดี
สาวดาวเป็นคนแกงได้บาททีนี้
น้องสบาย
อ้าว
ว้าวผักขะแยงก็งามเลยแท้นะ
แล้วเรียบร้อย
นี่มางามแท้เฮ้ยมาแต่โขกบ่
เออ อาโทษกระปุ่ง
ผงซูนัว
เตรียมจักหน่อย
ผงซูนัวสงปูปลาร้า
จะกินตอน 12โมงอย่างแสบกินไว้มาแสบ
นั่นน่ะแหละ
โทษอย่าใส่ร้ายแสบร้ายเด้อ อันนั้นนะแปลงหน่วยเลย
เป็นนั่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ใส่แปลงหน่อย โทษผสมกับอันนี้เออตักมา ผสมกับปลาแดกอีเมียนะปลาแดกอีเมียใส่น้อยหนึ่งว่าอย่างนี้ มันนอนกดว่ะ มันนอนกด
พริกล้อด้วยจ้า
ใส่พริกล้อลงไปทุกคน
นี่
เพราะว่า
คือบางพริกล้อเนาะ
มันซื้อล้อบ่
ปูนประเดี๋ยว
ใส่น้อยหนึ่งเลยทุกคน
โอ้ยเยี่ยมขนาดเลย
เออมันบ่น้อยเลยมันบ่แซ่บ
ใส่น้ำสิลน
ใส่
ผมสิลนผมสดีแห่งเลือน
ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ก็น้ำตาลใส่
น้ำตาลจักหน่อยเอ้ย น้ำตาลจักหน่อย เสียเพียงมันก็เสียนั่นหน่อไม้ไปเลยเนาะ มันเสียน้ำ เสียตัวไม่ใช่เรื่องน่ะเสียบที่ใส่เป็นงวดลายพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดน่ะใส่หลายนะ มันก็เสียบ
แม่เนี่ยตองมาเนี่ย
ที่เดียดเด้อพี่น้องปลาแดกมิ้น
นี่กันนะพี่น้อง
แบบผสม
ปลาแดกมิ้นตำแจวอันนั้นแสบไม่เลย
เห็นพักอัน
แจวมะขามนะโทษ
หลายหน้าบัด
มีอยู่บ่มะขามนะ
อู้มะขามไม่ใช่อีแม่หลาย
เอานะ
ชิมกันเลยจ้า หอมเลย
หน่อไม้ห่อหลาย
หอมได้ปลาแดกมิ้นใส่ แกงหน่อไม้พี่น้อง
ทุกคนตกถ่ายด้วยผักขะแยงคนเลยสะดาว สะดาวเป็นคนๆเลยนะ
รู้สึกว่าอันสูงๆน่ะแถมเป็นตัว เตี้ย
เต่ามันสูง
แถมเป็นเจ้าของเตี้ย
เต่าสูงพี่น้องเอ้ยนี่
รู้สึกว่าไม่หมอแล้วนะ
แกงหน่อไม้ไล แกงหน่อไม้ไลใส่ผักขะแยง
ไม่แรงด้วยจ้ะ
อ่อน โทษชิมจ้ะยันปลาแดกบ่พอเพราะว่าหน่อไม้เฮาหลาย นี่ทุกคน
เดี๋ยวบ่รู้แจ้วอยู่บ่
ใช่โอ้ยสวยสวยมื้อแลงจะมากินได้อซะเด้อแกงหน่อไม้เด้อ สาวอิงไปโรงเรียนอู้ว่ามันเป็นระยะได้โดยนะ
เออบัดนี้ให้ก็ว่าแล้ว
โทรคนเด้อเถอะ คนเอาหนอมันขึ้นมาเด้อให้ FC เบิ่งเด้อนี่แกงเป็นยอดเด้อ
สิไหม
ยันใหม่หมอพี่น้องเพราะว่า
ไหมหมดแล้วพี่น้อง
อันนี้เฮา เสียโทรเอาค้างไว้ในบวงที่ถ่ายหู ป้าดพี่น้องแต่แซ่บบ่เนี่ย หอมหวนๆ
อะไรหน้ามันสิบ่นาน
แค่หน่อยแบบนี้
เฮ็ดอัน อ๋อมันแน่บ่พี่ขอ พี่น่ะมัน
ตักอีกถ้วยหนึงเนาะ นี่ทุกคนกินแกมกับหมากกะทิน แกงหน่อไม้12โมงปลายจนสั่นพี่น้องหิวข้าว
โย
มามามา
ยกไปหามันแน่
เดี๋ยว
พอน
เดี๋ยวละสาวเกาหลี
โอ้ย
สาวเกาหลีมากินแกงหน่อไม้เบิ่งแน่นี่
กูเด็กบุญนี่ได้กินข้าวมันน้ำขวบของมัน
ขึ้นมาเป็นนางไก่ไม่ดีมโห
อุ้ยหอนปวดกินข้าวเย็นดีกว่านั่งขึ้นมาล่ะ
แม่แม่นาง
พี่น้องมาได้กินข้าว
เก็บบันทองด้วย
เด้อมาเด้อกินข้าวกับแกงหน่อไม้
ไปถ่ายรูปด้วย
เลือกเนื้อ
แต่ไม่ด่าลูก แกงแบบเป็นหยอดเลยนะพี่
แซ่บอร่อย
ป้าโทรมาลงด้วยหะนะ
มันเป็นมาจั่วแบบจางบ่
จ่างมา
จ้าง
นี่เธอมาเด้อโอ้แบบสดแบบนี้เลยนี่ พี่น้องน้องงามแบบนี้สดิม
นี่
แซ่บเลย
หอนเด้อหอนเด้อ
แม่เรื่องมาต้องจำเดี๋ยวมาต้องย้อน ทำไมร้ายแฮะ
<laughs>
มาจับ
จับจับจะแซ่บได้พี่น้องเขาจะว่าแต่ข้าว
ทำขาวมันถือกับแกง สดนะมันหอมพี่น้อง
ส่วนเอาลวดพี่น้องเออเพราะว่าทำไมร้ายมาไม่ได้เองเด้อเอาแบบบางอย่าง
เนี่ยบัวขาว
เดี๋ยวโทษอันนี้มาข้ามอือ
จับเอาน่ะแซ่บ
เด้อ ป้ามันนี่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 โอ้
นี่ข้างเอาพริกล้อก็มีเด้อพริกล้อ
อู้กินอยู่สองถ้วยก็ได้อยู่ค่ะ
อืม
เอาหยอดมันได้แกงนะพี่น้องบ่ได้เอาบอกได้นี่
เอาแม่มันพริกล้อน่ะเพื่อสิเอา
นี่เด้อเธอ
ทำใหญ่ๆนะกินข้าวกันนะ
อุ้ย หิวข้าวจนสั่นว่ะ
นะว่า บอกมาแกงนะแม่
12โมงเนาะ
บอกสลีมาแกง
12โมงบ่เฮ้ย
อยู่ของมึงกว่า
น้องกันเพิ่นบ่สองคน
เอาบวงง่ายไปว่ะ มายืมบวงง่ายว่ะ
น้องกองก็ไปออกทำไม ฮะเป็นปากสิ
มันทันออกลาย
เอาอีกผู้หนึงให้มันเป็นตาตีๆแบบ
เดี๋ยวดู
เอาผู้ชาย
อ้าว
เอาแม่พริกแล้วนี่ จัดการไปเลย
อีกล้อก็ซื้อมาใหม่ของ
เฮ้ยแต่อยากกินกับอันนั้นเนาะ
พญาโลบริเพชร
เฮ้ยพักอันนั้นนะ
ไปกรุงเทพไป
เอาครับ
พักแวน
กรุงเทพเพราะว่าคนจีนแม่นี่ มาแต่เกาหลีบ่ว่าแล้วก็ว่า
ลูกจีนเด้อนี่เด้อลูกจีนเด้อ บ่แม่นลูกคนลาวเด้อนี่ลูกจีน
ลูกคนจีนแล้วพี่น้องตาที่บ้าน
ไปดูอู้จ้องไม่ต้องเห็นละ
เด้
อ้าวข้าวมีใหญ่เลยพริกล้อใส่น้ำ
อืม
ใหญ่ไว้ๆ ไทย
พี่น้องเสาดาวได้กินล่ะกับลุง ไอ้ลุงนิดพี่น้องอายแม่เหลือง ข้าเจ้าคิดว่าลุงน่ะเป็นน้องอีแม่อีแม่เฒ่ากว่าว่ะ <laughs> เอาเด้อ ข้าเจ้าว่า
อายุหน่อยแต่ว่าหน้าตาเฒ่า
โอ้ <laughs> อายุหน่อยนะตาเฒ่าได้อเพิ่นน่ะ
ก็แล้วหน่อยแล้วเนาะฮะก็
นางแซ่บอยู่บ่นาง
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
ข้าวสามเทื่อยังว่าอันเนาะอยู่เนาะที่พ่อ
ได้บอกพริกล้อเด้อ
ห้อง FT นี่กว่านะ
นี่สะดาวกันพริกรอ
เอาซื้อนั่นละ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อ
อืมว่าจู
ข้าวแซ่บๆเด้อ
ให้มันเฮ็ดนั่นน่ะเด้อ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่บอกมีอีหนึงเห็นบอกอยู่เมืองไทยทำอีดีบ่ตัวว่าเป็น
เด้อมาเด้อจ้า บะปานมาเด้อบะปานสะดาวสดละ
อ้วนๆอยู่ หาแต่มันเฮ็ดโลดหน้าตาดีนี่
อ้ายเด้อเด้อ
FT เยอะ
สดเด้อแม่